ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปราสาททองนิวฝากท่านมารับฟังธรรมะก่อนเผาครับ ซึ่งเป็นตอนที่สี่ครับ แสดงธรรมโดย ท่านพระใบฎีกาญาณวุฒิอุตตโมครับ หรือนิกเนมว่าท่านอาจารย์เต้าเม้งครับ ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดพะเนารัตน์ ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ แสดงธรรมเนื่องในงานบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่สำลีจารัตน์ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับคิดว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการฟังจากการชมคลิปนี้นะครับ ความยาวก็สิบกว่านาที ครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และก็กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้กับผู้ทำด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการนำคลิป ธรรมะมาเผยแพร่เรื่อยๆครับ ชุดนี้ สำเนียงเทศจะเป็น เทศภาษากลางครับต่างจากคลิปเทศสองธรรมาส ส่วนมากเทศสองธรรมาสจะเป็นภาษาถิ่นครับภาษาเขมรอีสานใต้โดยเฉพาะของจังหวัดสุรินทร์ ฉะนั้นท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านก็จะได้ความรู้สองภาษานะครับ ครับขอบคุณมากครับครับผมครับสวัสดีครับ
เรามีเกิดมีตายแลต้องจบ อีกหนาวเหน็บเจ็บตายกลายเป็นผี บุญหนุนนำถ้าทำแต่ความดี บุญไม่มีดีหลง ลงโลกันนมัสดุรัตนเจสสะขอความนอบน้อม จงมีแด่คุณพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านพระครูประดิษฐธรรมวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอขวาวศรีนครินทร์เจ้าวาดวัดพนรัตนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ ขอเจริญพรท่านคำแหงปรากฏรัตน์ ประธาน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน อำเภอขวาวศรีนครินทร์ ประธานฝ่ายฆราวาส เนื่องในงานชาปนกิจศพคุณแม่สำลีจารัตน์ ในวันนี้ ขอเจริญพรท่านญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกล ได้ตั้งใจมาจากบ้าน ได้มาร่วมส่งร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ในครั้งนี้ โดยลูกหลานได้ตั้ง ศพของคุณแม่ได้บำเพ็ญกุศลศพเพื่อเป็นการ ทำบุญทัศนานุปทาน ด้วยความมุ่งหมายที่จะให้ดวงวิญญาณของคุณแม่นั้นไปสู่สัมปรายภพในเบื้องหน้าสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย คนเราที่มางานศพในวันนี้ เราสามารถรำพึงรำพันกันได้ทุกคนก็คงจะรำพึงรำพันดุจเดียวกันว่า แสนเสียดาย คนดีอย่างนี้แท้ สุดจะแก้ไขให้ฟื้นคืนสังขาร มัจจุราชโหดร้าย ไม่รู้การ ด่วนพรากท่านจากเราเศร้าอาลัย ท่านสาธุชนทั้งหลาย มัจจุราช ก็พูดง่ายๆว่ามรณะ หรือตามภาษาที่เราเข้าใจกัน เราเรียกว่าความตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่ความตายเราไม่สามารถที่จะหนี ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติเหล่านี้ไปได้ เพราะฉะนั้นจึงมีนักปราชญ์เขาได้ประพันธ์ได้กล่าวไว้ว่า มัจจุราชนายเราเอาไปแน่ เว้นเสียแต่เร็วช้าอย่าสงสัย คืนและวันผันดับล่วงลับไป เราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกวัน เพราะความตายไม่มีใครหนีพ้นได้ แต่ควรให้อายุไขมาถึง ตายไม่ถึงเวลาหน้าคะนึง ขอควรขอพึ่งคุณพระมาคุ้มครอง นี่เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมในงานไว้อาลัยในครั้งนี้ท่านทั้งหลายได้อะไรนะจากงานที่เรามาร่วมในวันนี้ ก็ได้รวมอยู่เพียงสามข้อสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็บอกว่าเราได้มาพบสัจธรรมก็คือความตายเป็นที่ปรากฏ นี่ประการที่สองเราได้มาน้อมนำได้มาแสดงน้ำใจต่อผู้ตาย ได้มาแสดงไมตรีต่อผู้อยู่ ประการที่สามเราได้มาทำบุญเพิ่มความดีให้แก่ชีวิต ประการที่สี่ประการสุดท้ายคือเราได้มาช่วยรักษาจารีตประเพณี ฉะนั้นนี่ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงอย่าประมาทในการใช้ชีวิตของคนเรา เมื่อเรามีลมหายใจอยู่ นั่นก็แสดงว่าเราสามารถทำคุณประโยชน์ต่างๆให้เกิดขึ้นหลายอย่าง แต่ถ้าเมื่อใดมีความตายมาเยือน เราทั้งหลายก็ไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญความดี หรือสร้างคุณงามความดีเหล่านั้นได้เลย แม้กระทั่งเราจะสั่งเสียจะบอกแก่ลูกแก่หลานไว้เราก็ไม่สามารถที่จะบอกไว้ก่อนได้ เราก็ยัง ก็คือเราทำไม่ทัน นะ ความตายนั้นก็ได้ฆ่าชีวิตของเราไปเสียแล้ว และเป็นการตายอย่างไม่มีวันหวนกลับมานะถึงกับได้ถ้าเรากลับมาคืนก็มันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว นะชีวิตของคนเรามันไม่เที่ยง เป็นของไม่แน่นอนเกิดขึ้น ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ดังพระท่านกล่าวว่า ชีวิตของคนเรา เสมือนภาชนะดิน ซึ่งล้วนมีการสลายในที่สุด สิ่งที่เหลือไว้ก็คือ ความดี เป็นประวัติศาสตร์ของคนรุ่นหลังได้รับรู้ แต่ถ้าเราไม่มีเราจะทำอย่างไร สิ่งที่เป็นโจทย์ให้พวกเราคิดแล้วก็ตระหนัก ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าปัจจุบันนี่คนเรา มัวเมารุ่มหลงในการใช้ชีวิตของตน หลงในยศหลงในลาภหลงในทรัพย์สมบัติ หลงใน เขาเรียกว่าหลงใน โลกนั่นเองนะทรัพย์สมบัติต่างๆที่เรามี นะโดยไม่คำนึงถึงว่าบั้นปลายชีวิตของคนเรานั้น ใกล้เข้ามาทุกขณะ นะพญามัจจุราช ได้ส่งพลเข้ามาแทรกซึมอยู่ในร่างกายในธาตุของขันธ์ของเราเนี่ยเต็มไปหมด ทำไมเราไม่พากัน นะวิตกหรือกังวลกันบ้าง นะว่าพญามัจจุราชนี่กำลังส่ง กำลังพลเข้ามาแทรกซึมอยู่ในธาตุขันธ์ของเราเต็มไปหมด นะดังปรากฏสัญลักษณ์ที่บอกว่าพญามัจจุราชได้มาเยือนชีวิตของคนเรานั้นก็คือ ญาติโยมบางท่านก็มีสายตาที่สามารถมองเห็นชัด ก็เริ่มมีสายตาที่พร่ามัวมองอะไรก็ไม่ค่อยได้เห็น ญาติโยมที่มีหูเคยฟังได้ชัด พอ อายุมาก หูก็ฟังแล้วมันก็ตึงฟังอะไรก็ไม่ชัด ฟันที่เราเคยเคี้ยวอาหาร อร่อย พอเราอายุมากจะเคี้ยวจะกินอะไรมันก็ เคี้ยวกินไปก็ไม่อร่อย นี่ก็คือเพราะว่า ผิวหนังร่างกายของเรา ที่ มีรูขุมขนที่สวยงาม พอเริ่มแก่เริ่มสังขารเริ่มมากมันก็เริ่มมีหลุมมีบ่อครุขระ ตกกลางตกกระหยาบกราน ขาที่เคยสามารถเดินได้สะดวกสบาย มันก็เริ่ม ปวดขาเริ่มปวดหัวเข่า จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย นี่ก็คือเรียกว่า กำลังพล หรือกำลังทัพพญามัจจุราชมันกำลังที่จะเข้ามา ในร่างกายของเราทุกขณะทุกวินาที โดยเฉพาะคุณแม่สำลีจารัตน์นี่ ท่านโดนพญามัจจุราชเข้ามาอย่างจังๆก็ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะต้านทาน กำลังพญามัจจุราชไว้ได้ท่านก็ได้สิ้นลมหายใจไปในที่สุด นะนี่ก็ ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น โดยมีนักปราชญ์เขาบอกไว้ ว่า ดอลเวเลียเงบเกลือบจูนมันบาน ชีวิตสังขารจำต้องกวดโจร รถประมาณขันครูกูประมาณโกรลจำโยโตบานบาปหนองบ่อน นี่เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การมาร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ ได้ให้เรานึกถึงเบื้องหลังชีวิตของคนเรา แล้วก็การจบลงของเราทุกคน ที่หน้าชาวพระราชฐานทุกคน ญาติมิตรทรัพย์สินไม่สามารถติดตามตัวเราไปได้ ทุกอย่างจะมารวมกันอยู่แค่นี้ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ก็ทุกคนก็ต้องแยกย้ายกัน กลับบ้านไป ท่านลองกลับมาถือว่า คุณแม่สำลีจารัตน์นี่ท่านเป็นบุคลาธิฐาน ถ้าเป็นตัวเราเราจะรู้สึกอย่างไรในการที่ เราเคยมีเพื่อนๆมีลูกมีหลานล้อมหน้าล้อมหลัง เต็มไปหมด แต่วันนี้เรากลับทำอะไรไม่ได้เลย มันน่าสังเวชไหมโยมนี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตความตายเป็นที่แน่นอน สมดังสุภาษิตที่ว่า อัปปมายุมนุสสานังกิเลยตัง สุโปริโสจริยาทิตสีโลวะ นัตถิมันจุนาคโมความว่า อายุคนเรานั้นมันสั้น เราไม่ควรประมาทว่าอายุยาว มีอายุที่ยาว ควรที่จะตั้งอยู่ในศีล นะแล้วก็ขึ้นชื่อว่าความตายก็ไม่มาถึงเราไม่มี พระพุทธองค์ทรงเกรงว่าพุทธบริษัทของพระองค์จะมีอาการตายซ้ำตายซาก มีชีวิตอยู่ไม่ ไม่ไม่ตายเหมือนตาย เพราะพระองค์ได้สอนให้ทุกคนหมั่นระลึกถึง อารมณ์ที่เรียกว่ามรณสติกรรมฐาน เพื่อให้ความคุ้นเคยกับความตาย พระองค์ได้สอนให้ทุกคนระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ นะไม่หวาดผวาไม่ตกใจไม่กลัวความตาย นะแล้วก็พยายามกำหนดความตายให้มาก เวลาความตายมาเยือนเราก็ไม่เศร้าใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดผวา นะแล้วก็ เราก็สามารถที่จะ ไม่กลัวความตายนั่นเองนะโดยมี นิทานเรื่องหนึ่งยกมาพอสังเกตว่า มีเศรษฐีผู้หนึ่งเป็นคนร่ำรวย แต่มีอุปนิสัยเป็นคนตระหนี่ มีบุตรอันเป็นที่รักหนึ่งคน ก็เริ่มมีอาการป่วยแต่ก็ไม่ได้รับการดูแล เท่าที่ควร เนื่องจากว่าบิดาของตนเนี่ยกลัวว่าหมอมารักษานั้นจะเห็นทรัพย์สินเงินทอง ก็กลัวจะหมอจะเรียกเอาเงินทองเยอะ แต่ก็ได้สอบถาม ยาว่ายาอาการของลูกของตัวเองเป็นแบบนี้จะรักษาแบบไหน วันหนึ่งอาการของลูกก็ได้กำเริบ ทวีความรุนแรงขึ้น ลูกก็ได้สิ้นลมหายใจลง แล้วก็เศรษฐีก็ได้เอาลูกไปฝังอยู่ในป่าช้า แล้วก็ได้ไปนั่งร้องไห้ นะร้องไห้ แล้วก็ มองไปเห็นนะไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งแล้วก็ถามเด็กชายคนนั้นว่า หนูมาทำอะไรตรงนี้ชายคนนั้นตอบว่าผมมาต่อเรือนรถ ไว้อย่างสวยงามแต่ยังขาดล้อรถ ที่ร้องไห้เพราะว่าปรารถนาจะได้อยาก อยากได้ล้อรถนะเศรษฐีก็ถามผู้ชายคนนั้นว่า ล้อรถที่ที่ไหนล่ะที่เจ้าอยากได้ นะผู้ชายเด็กผู้ชายคนนั้นที่เศรษฐีได้เห็น ก็ ตอบว่าเรือนรถที่ต่อไว้นั้นสวยงามจึงไม่ควรที่จะใช้ล้อรถ นะที่วัตถุหรือเป็นของโลกนี้สร้างขึ้นมา แต่เห็นสมควรที่ว่าอยากได้พระอาทิตย์กับดวงจันทร์เท่านั้น ผมอยากได้พระอาทิตย์กับดวงจันทร์มาทำล้อรถ เศรษฐีได้ฟังเช่นนั้นก็จึงกล่าวว่า เจ้านี้เจ้าจะบ้าหรือใครที่จะสามารถเอาดวงอาทิตย์พระจันทร์มาทำล้อรถได้ นะมันสูงเกินไม่มีใครที่จะเอามาได้หรอกมาครอบครองเป็นสิทธิของตัวเอง เด็กก็ตอบว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจึงจะบ้าแต่ผมก็บ้าเพราะร้องไห้อยากได้สิ่งที่สูงถือเอาไม่ได้ แต่สามารถมองเห็นได้ว่าคนจะบ้าน้อยกว่าคนที่ร้องไห้ จะเอาสิ่งที่มองไม่เห็นเช่นร้องไห้ ให้คนที่เราตายนั้นกลับคืนคืนมาฟื้นขึ้นมา เศรษฐีได้ยินเช่นนั้นก็ทำให้กลับได้สติขึ้นมาปัญญาความรู้แจ้งได้กระจัดความเศร้าออกทันที นับตั้งแต่นั้นก็เลิกไปนั่งร้องไห้ที่ป่าช้า แล้วก็ ทำให้เด็กคนนั้นที่พ่อไปนั่งนั่งร้องไห้ได้ขึ้นไปเกิดในสวงสวรรค์ในทิพยวิมาน นี่ญาติโยมทั้งหลาย ก็บอกว่าการร้องไห้การรำพัน ความเศร้าโศกเสียใจ ในการจากไปของบุพการีของเรา นะนี่ก็เรียกว่าไม่สามารถทำให้จิตใจของคนเรานั้นสงบสุขได้ ฉะนั้นนักปราชญ์ทราบชัดแล้ว จึงไม่เศร้าโศกกับการจากไปของปิยชน นะก็จะคิดขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เราจะทำประโยชน์อะไรไว้บ้าง เหมือนดอกไม้ที่รวมกันเป็นซุ้มเป็นกองนายวาลานายมาลาการผู้ฉลาด ก็สามารถนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยมีคุณค่าชั้นใด ชีวิตของคนเราเกิดมาก็ควรที่จะใช้ชีวิตอยู่ในกุศลกรรมฉันนั้น กุศลกรรมในนี้ก็คือเขาบอกว่า ทานเราต้องมีการให้ทาน ก่อนกิน มีศีลก่อน ก่อนไป ภาวนา ทำใจก่อนนอน ให้ทานก่อนกินถือศีลก่อนออกชายคา ทานเป็นยากินศีลเป็นยาทา ภาวนาเป็นยาฉีด ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นบันไดสู่ฟ้า ภาวนาเป็นนาวาสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่มาในที่นี้ก็ ล้วนมีความตั้งจิตตั้งใจมาเพื่อที่จะส่งร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่สำลีจารัต เราได้มาแสดงความเป็นญาติเราได้มาประกาศความเป็นมิตร ในเมื่อลูกหลานมีการพลัดพรากจากไปของปิยชนอันเป็นที่รัก เราทั้งหลายก็มีความเศร้าโศกเสียใจแต่ก็อาตมาภาพได้ พูดไปเมื่อกี้ว่าพุทธองค์ก็บอกว่าเราเศร้าโศกเสียใจไปมันก็ไม่ได้อะไรเราก็หันมาสร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งที่เกิดประโยชน์นะเพื่อเป็นการ นะทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตายสิ่งนี้แหละจะมีประโยชน์ที่สุด เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขอสรุปสรุปบรรยายในครั้งนี้โดยใช้ บทปลงสังขารที่ว่า โอ้อนิจจาสังขารเอ๋ยมาลงเอ๋ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟ ดินน้ำก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งหน้าสลด เมื่อหมดชีพ เขาตราสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นชื่อเหลือแต่นาม ใครจะถามถึงเราก็เปล่าเอ่ย นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณพรากขาดลับดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกสิ่งนอนนิ่งเลย เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ จงเร่งรู้ศีลทานนะท่านเอ๋ย ทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน ธรรมสังเวทนิยกถาปริโยสนา สุดท้ายสุดของการกล่าวธรรมสังเวชอิมินากตะบุญเยนะ ขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ขอรวมเป็นตบะเป็นพลังได้ส่งไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่สำลีจารัตน์ หากแม้นว่าคุณแม่ตกไปในที่ทุกข์ก็ขอให้คุณแม่พ้นทุกข์ หากแม่ตกไปในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้ารับรู้ด้วยญาณวิถีใดๆผู้ที่มีตาทิพย์หูทิพย์ แล้วก็ท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่ ได้ส่งส่งข่าวสารอันเป็นบุญเป็นกุศล ไปถึงดวงวิญญาณของคุณแม่สำลีจารัตน์ หากว่าคุณยายคุณแม่ของเราได้รับรู้ด้วยญาณวิถีใดๆ ก็ขอให้หันหน้ามาให้พรบรรดา ญาติพี่น้องบุตรธิดาพร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก็ขอให้เจริญด้วยพรทั้งสี่ประการก็คืออายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาปรารถนาก็ขอให้จงพรานสำเร็จองค์พรานสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ